สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันอีกรอบหนึ่งครับเด่นสิบบนนะ เดินดี สูตรมหัศจรรย์เดิน สองร้อยห้าสิบสองงวดนะครับ โดยอาจารย์แอ๊ดคารามายครับ วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ไปชมกันเลยครับเพราะว่ายาวใหญ่ ขนเยอะ ช้าไม่ได้ครับ เนี่ยประมวลผลมาจากทั้งหมดนี่ หลายพันสูตรครับ นี่คือโค้ดสูตรก่อนที่เราจะแปลออกมา เป็นภาษาไทยนะถ้าจะทำทีละสูตรนะ แต่มีสูตรเยอะแยะมากมายครับ ประมวลผลออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเด่นทางขวามือนะครับ เด่นจากขวาไปซ้ายนะ ทางนี้ เปอร์เซ็นต์น้อยครับ ทางซ้ายมือเปอร์เซ็นต์จะน้อยเด่นทางขวาสีชมพูนะครับ อ่าดูนะครับ ส่วนคนที่จะคอมเมนต์ว่าสิบตัวใครๆก็ทำได้ วางวางเรียงเรียง อะไรก็คอมเมนต์มาเถอะครับเดี๋ยวผมจะอาจารย์จะบล็อกทิ้งให้หมดเลยเพราะอุตส่าห์พูดตั้งแต่ต้นหัวเรื่องแล้วว่า ประมวลมาจากเปอร์เซ็นต์เลขสิบตัวนี่ตัวเด่นเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดคือหลายพันสูตรเนี่ยที่มันชนกันมาเนี่ยนะ นะครับ เนี่ยเนี่ยชนออกมาแต่ละสูตรนะ เป็นเปอร์เซ็นต์ซ้ำกันแบบนี้ครับเนี่ยที่ออกมาเนี่ยนะ ส่วนทางนี้นี่เปอร์เซ็นต์ที่ คาดว่าจะดับไงไม่ค่อยมาทางนี้นะ ดูไว้เข้าใจดูนิ่งๆอย่าแสดงนิสัย ที่ไม่สร้างสรรค์ออกมาครับโดนบล็อกหมดโอกาสที่จะคอมเมนต์อีกเลยนะ แทนที่จะได้ถามข่าวคราวเรื่องเลขนั้นเลขนี้สูตรนั้นสูตรนี้ ได้ขอสูตรกันนะครับกลับอดวันที่สองครับ นี่เด่นห้าหลักสิบบนนะออกเจ็ดห้าหกครับเอ็มนะครับ เราดูประมาณนี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูห้าตัวนะ อ่าแล้วเราก็มาตัดเลขดับ ดับหลักสิบหรือดับทุกหลัก คาดว่านะ ก็เหลือไม่กี่ตัวครับ อ่าไปเลยครับ ดูตามนี้นะครับดูตามนี้นี่ ตอนนี้ก็ดูแนวขวาสุดก่อนนะ วันที่สิบครับ เนี่ยสี่ ออกสี่อ่าหนึ่งสี่เจ็ดเห็นไหมครับสี่หลักสิบบนนะ วันที่สิบเก้าครับเด่นเจ็ดหลักสิบบนออกสี่เจ็ดศูนย์ ถ้ามาแคปหน้าจอถ่ายอย่างนี้อาจารย์จะปิด ไม่ได้ครับ เนี่ยมันจะปิดได้ทีละแถวปิดทั้งแถวพืชนี่ไม่ได้ นอกจากจะปิดทั้งหมดนี่ ก็ไม่ได้ ยังมองเห็นตัวเลขอยู่ วันที่ยี่สิบเจ็ดครับเด่นเจ็ดหลักสิบ ออกแปดเจ็ดเจ็ด นะเก้าศูนย์ศูนย์มันยังยังเคยออกอ่ะมีอะไรหรือเปล่า นะ เรื่องหวยนี่อย่าไปถามเหตุผลนะ นี่ห้าศูนย์ศูนย์เวนห้าร้อยยังออกเลยครับ วันที่สี่สิบครับอ่าดูเวนห้าร้อยสิเห็นไหมศูนย์หลักสิบ ออกห้าศูนย์ศูนย์นะครับ วันที่สามแปดครับหกหลักสิบออกห้าหกหกโอ้โห เบิ้ล เบิ้ลดีเบิ้ลน่ากลัว นะวันที่สี่สิบเอ็ดครับสามหลักสิบออกสี่สามสามเห็นไหม อ่าจะเบิ้ลสักอย่างมีอะไรไหมวันที่สี่สิบสองครับ แปดหลักสิบ ออกหกแปดแปดอ่าจะเบิ้ลซ้ำมีอะไรหรือเปล่าครับ กองสลาก ไม่มีใครสามารถไปด่าได้เพราะประกาศแล้ว วันที่สี่สิบหกครับแปดหลักสิบบนนะ ออกสี่แปดเก้านี่เลยซ้อนตรงนี้ผลลัพธ์ วันที่ห้าสิบครับสามหลักสิบบนนะ ออกสี่สามห้า สองร้อยกว่างวดครับเราก็ไถพืชไปเลยนะ ช้าไม่ได้ครับ ดูทางนี้ครับดูทางนี้นะ วันที่ร้อยแปดครับหนึ่งหลักสิบบนออกสองหนึ่งเจ็ด วันที่หนึ่งร้อยสิบสองครับ นี่มาตัวที่สองเลยไหมครับ สองกับแปดหลักสิบบนออกหกแปดหก ไหมครับร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบเจ็ดสี่หลักสิบบน ออกเก้าสี่เจ็ด วันที่ร้อยสามแปดครับแปดหลักสิบบนนะเด่นนะ ออกเจ็ดแปดห้า วันที่ร้อยสี่สิบแปดครับสองหลักสิบบน ออกสองสองสี่ วันที่ร้อยหกสิบครับหนึ่งหลักสิบบนนะออกสี่หนึ่งห้า ตัวตรงนี้ครับดูเมาส์ ดูลูกศรเมาส์ วันที่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับหนึ่งหลักสิบบนออกหนึ่งหนึ่งเจ็ด วันที่ร้อยแปดเก้าครับสองหลักสิบบนออกห้าสองหก วันที่สองร้อยครับเจ็ดหลักสิบบน ออกสามเจ็ดห้า เห็นไหมครับหน้ารวยนะครับเห็นไหมครับ วันที่สองร้อยเจ็ดครับศูนย์หลักสิบบนออกสี่ศูนย์สาม วันที่สองร้อยสิบเอ็ดหกหลักสิบบน ออกห้าหกเจ็ด วันที่สองร้อยยี่สิบสองครับ ไม่พูดครับเจ็บคอ วันที่สองร้อยห้าสิบครับ ห้าหลักสิบบน ออกหนึ่งห้าเก้า วันที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดครับ หลักสิบบนนี่มาแล้วแปดสองศูนย์ เห็นไหม หกสองห้าหนึ่ง วันที่สองร้อยห้าสิบสองครับเก้า นะ หกห้าเก้าเจ็ดวันที่สองร้อยห้าสิบสามครับเด่น สี่ห้าเจ็ดหกเก้า อ่าทางนี้ไม่เอาครับ เดี๋ยวเราจะมาตัด ไอ้ขาดเลยชับชับชับ นะถ้าเกิดเราแยกร่างออกมาทำเป็นกราฟิก นะครับหลักสิบบนนี่เริ่มแล้ว สี่ห้าเจ็ดหกเก้านะครับ สี่ห้าเจ็ดหกเก้า เห็นไหม เมื่อกี้ที่เราดูกันมาเมื่อกี้นะครับ เราเอาสี่ห้าเจ็ดหกเก้า ก็ได้ตามนี้นะ นี่ครับ เพราะว่าห้าดับหลักสิบบนใช่ไหมตามสูตรนะครับ ใช่หรือไม่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องตัด หกดับทุกหลักหรือเปล่านะวันนี้นะ สูตรนั้นน่ะดับแล้วครับถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องตัด งั้นก็เอาสี่ห้าเจ็ดหกเก้าหลักสิบบนนะครับ เดี๋ยวมีคนบอกว่าแต่แห่นี่ตั้งห้าตัวเอาไปทำยังไงดีเนี่ยเยอะยิบหายเลยเดี๋ยว เคยมีเคยมีคนคอมเมนต์นะเยอะชิบหายเลย โอ้โหคอมเมนต์มาได้ไงไม่รู้ ก็ไม่ดูตอนอาจารย์ตัดตัดตัดบอกให้ดูสูตรตัดตัดแล้ว ฟังแล้วโอ้โหหดหู่ใจ เราตัดออกไปนะเหลือสี่เจ็ดเก้านะ หลักสิบบนนะครับ อ่า พอจะมีประโยชน์ไหมครับคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ก็ กดแชร์กดติดตามกดไลค์ นะครับ เนี่ยทางเนี้ยที่คลุมสีเทาเนี่ย คาดว่าน่าจะดับหลักสิบบนเนาะ ครับทุกคนก็คงจะทำการบ้านเป็นนักสืบสมัครเล่นนะแต่ได้ผลจริงนะ อาจารย์ก็ เหนื่อยบ้างหมดเรี่ยวแรงบ้างท้อบ้างฮึดสู้บ้างแข็งบ้าง อ่อนบ้างปวกเปียกบ้าง กระชุ่มกระชวยบ้าง นะครับ วันนี้ก็ขนมาเยอะ ใหญ่ ยาว ขนเยอะ คือขนมาเยอะนะครับ มาช่องนี้เอาความเป็นผู้ดีทิ้งให้หมดครับ เหลือแต่ นักสืบหวย ต้องรับได้ทุกสถานการณ์เพราะเราเป็นนักสืบครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับ วงการนี้มันสกปรกปลิ้นปล้อน กลิ้งกลอกหลอกลวงยิ่งกว่าน้ำกลิ้ง บนใบบัว นะครับ ตลบตะแลงสิ้นดี มันมาทุกงวด พอไว้ใจเชื่อใจมันมันก็ไม่มาบางงวด ทำให้ตั้นเสียน้ำตาเสียทรัพย์ เสียความรู้สึก เจ็บปวดรวดร้าว ระทมขมขื่น เวทนา สาธุ จิปาถะ เยอะแยะตาแปะ นะครับ อาจารย์จะเอาตรงนี้เนี่ย เออ โอเคนะครับหวังว่าคงเข้าใจแล้วก็ คงมีประโยชน์นะครับ คอมเมนต์กรุณารักษามารยาทด้วย ก่อนที่จะคอมเมนต์ เขาก็มีคำเตือนอยู่นะอยู่ในชุมชนนะ สาธุขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ